มันลงไป มันก็บับ ไอ้คนที่สองไอ้คน แสงนะ ไอ้คนที่สองมันก็บอกว่า ไม่เป็นไร มันก็เอาเชือกไอ้เถาวัลย์มัดห้างให้ดีเลยนะมัดห้างให้ดีเลย ห้างดี พอนั่งไปเนี่ยเป็นงูเลย เลื้อยเลื้อยรัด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  ควักมีดปาดเลย ปาดปาดเสร็จแล้ว ดันไปปาดเอาไอ้เชือกที่มัดห้างหล่นลงให้มันกินอีก ทีนี้ ไอ้ช้างฉิมเนี่ยที่อยู่ชุมแสงอ่ะมันเก่งนะมันเก่งก็ไปเลยไปขึ้นไปเหมือนกัน
จ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะสบายพอขึ้นไปชกเนี่ย ขึ้นไป
ตามสบายเลยปู่บอก
มาแล้วมันขึ้นมาเรียกเลย พอมาเรียกชุบก็ พอมันมาเรียกชุบก็เอา รู้แล้วเอาเขามาเสก ปล่อยเลย ปาดโดดคว้าเลยครับยิงเลย ไม่ใช่นั่นน่ะใช้ ขาไอ้หูก็แต่งเงี้ยหูก็แต่งซะก่อนนะตัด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 แล้วก็ใส่ ทีนี้ไอ้โพรงนี้อยู่ตรงไหน ในตำแหน่งที่อยู่ก็ไปตามหาสัก3 วันก็จะเจอ พอเจอแล้วมันเลื่อนขึ้นเขาแล้ว ไอ้ช้างขึ้นเขาเพราะอะไรเราทำถ้ำเสร็จแล้วเขาให้ไปเอามา
อาจารย์ที่ไหน
ฮะ
ที่ไหน
ที่ปากดงอะ ปากดงเขาไม่แก่ดงเจริญเนี่ยเขาเรียกหมู่บ้านปากดง ปากดงที่จะเข้าป่าดงเห็ดเลยนะ แต่นี่มันเปลี่ยนแล้วนะ แต่ว่าไอ้ชุดของช้างชุดโป่งเนี่ยยังขึ้นเลื่อนอยู่ภูเขาอยู่
ไล่เอาไล่เอง ไล่เองเอาเด้อ
เลยเราก็เอามา เมื่อวาน แต่วันนี้เขาให้ไป มันต้องใส่ก็ต้องเส้นเลยทั้งในเวลาอยู่ทั้งปีเส้น
ให้ข้าพเจ้า
เพราะว่ามันให้ไปทำเขาให้มาเนี่ยฮะวันนี้ให้ไปดูว่า ไอ้ อาสมหรือว่าที่ เขาไม่แก่เนี่ยเขาบำเพ็ญอยู่อะ ทำยังไงรอ วันนี้เขาจะมา ให้ไปดูภาพอย่างกับถ่ายภาพ
ความเดือดร้อน
น่าจะตรุษจีนต้องเสร็จแล้วมั้ง สาง
ไม่มีความเบียดเบียน
มันจะหนี
มีความสุข
มันอยู
ปลอมตั่วได้
ฮะ
ปลอมตัวได้
ปลอมตัวได้ ถ้ามันปลอมตัวบอกว่าคนข้างๆบ้านน่ะรู้จักกันนะ บอกให้เมียให้มาตามนะ ไอ้พานเขาเรียกไม่รู้นะโอ้ยหากูมืดอยู่แล้วมันเป็นเรื่องอะไรไม่ให้มาตามเลยลงเลย
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะจังไดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อทั้งฝนตกพี่น้องค่ะทั้งมาโฮมสวด
คนที่สองก็เก่งหน่อยก็ ได้เลยทาง
ทำวัดแรงเนาะจังไดก็กราบขอโทษขออภัยในเสียงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า
เอาตะปูรัดตัวเองปาด ล้น
อดสาฟังเอาค่ะพี่น้องค่ะบุญหลายสายยาวค่อยได้ฟังเสียงปู่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
ได้พานฉิมมาฉิมเล่าให้ฟังว่าพานฉิมเอา
เอาสาธุไปน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังไดก็กราบขอโทษขออภัยในด้านเสียงมาฟังปู่
ตัดไอ้หูกระแตงเนี่ยแต่ก่อนเป็นเหล็กกันนะ แล้วหนังยางใส่
ตั้งใจฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อบุญพระวาสนามีค่อยได้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ
มันก็ลงไปแล้ว ตาย
กันและกัน
คนมันรู้แล้วไอ้พวกเนี้ยของพวกเนี้ยเนาะ เขาไม่รู้เรื่องกันเราคุยกันไม่รู้เท่าไหร่ แต่สางอันนี้ยังอยู่นะตัวสางยังอยู่
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
สางเนี่ยคือลักษณะว่ามันเหมือนกับว่ามันสวมวิญญาณของไอ้เสือนั่นจริง
ิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน
พอเวลาเสือตายมันก็ถอดออกมันก็อยู่ปกติอ่ะ
ซึ่งกันและกันเลย
เป็นคนแบบหนุมานเลยนะ
อืม
อานิกาโหนต
แล้ว ตามหานะฉันุตามหาควานอยู่
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ
เอ๊ะทำไมฉันไม่ซื้อไอ้ตอไม้บ้านนี้จังวะ
ด
ไม่ได้ไม่ดีก็ต้องบังคับมันมาซื้อตอไม้บ้านเนี่ยมันเป็นไม้มะค่าทุกบ้าน
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
คือไอ้บ้านนี้มันเล่าให้ฟัง มันบอกว่ามันอยู่สมัยตรงเลย
สุขีอัต
เราทำไม่ได้เพราะว่าภาพยังไม่เสร็จ
ยาโห
ค่ะ
มโนยิทธ
ภาพ
ิ
กำลัง
อาเปตัง
อืม
คุณธรรม
สัญญา
ที่เรื่องแสงคุณธรรมใช่ไหมคะ
อานาคตังสัญญา
ก็เนี่ยกำลังทำอยู่นะ
ค่ะ
ทำจำลอง
ปัจจุปันนังสัญญา
เรากำลังทำแผ่นมีแผ่นใช่ไหม
ญาณโน
กำลังทำอีกแผ่นนึง
พระเป็นนิพพาน
เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่า
ขออย่าได้ม
พอค้นขั้นสูงีแล้ว นี่ไปเจอแม่นางพญาขวัญมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า
เขาเป็น ต้องไปหานะเนี่ย
ตลอดทุกชาติอย่างยิ่ง
ทำซุปหุบปลวกไว้ดูแล้วอ่ะ ไปหาเอา
จนถึงความพ้นทุกข์
เห็นรอยมันจากยอดไม้อะครับอย่างนี้เนี่ยรอยจากยอดไม้
ดับหมดเศร้า เข้าสู่
อันนี้หัวปวกนะ
พระนิพพานด้วยเทอญ
นี่หุบปลวกครับ อันนั้นโพรงไม้แต่มีหุบปลวกใจกลาง มันจะมีหุบปลวกใจกลางมันลงมาเลย แสงนั้นวิ่งลงนี่แหละวิ่งลงเอาไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ
เออพูดคนเราก็จะได้เป็น
เราต้องไปนั่ง
เราก็คือผ่านอภิญญาแล้วเนี่ยเราต้องเอายานก็ไปส่องแล้วส่องเข้าไป ถ้ามันสวนเรามาเราก็จะรู้ว่าเขามีตัวแล้ว พวกนี้จะมีตัวอยู่ถ้ายังไม่มีตัวมันก็จะหญ้ามันจะขึ้นจากเนี่ยไปถึงโน่น ถ้ามันมีตัวแล้วมันจะโรน แล้วเราก็จะเอาแสงออกมาให้ได้ แสงจะเป็นแบบนี้ก็ได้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  อย่างนี้วิ่งตามไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา อย่างนี้วิ่งตาม อย่างโน้นแรงหน่อยนะอยู่โพรงไม้อะไม้โพงอะ มันจะวิ่งกระจอมปลวกเล็กๆอยู่ตรงกลางใจมันเนี่ย เราเลยเห็นมีแล้วองค์ใหญ่นะในป่านี้นะ เตรียมทำใจได้
ไม่เคยเจอ ผมยังไม่เจอ
อะไร
ผมยังไม่เคยเจอปลวกในป่าเจอ ยังไม่เจอ
นี่
มีนะ
วันนั้นฉันมาจากอุทัยอ่ะมันเห็นต้นตาลมันเอ็นไหม ที่ถนนฉันไปเอามาเนี่ยฉันไปถ่ายภาพมา
อ๋อต้นตาลที่ปกพระ
มันเอ็นลงมาไงนะโอ้โห
โอ้ยสูงมาก
มันจะข้ามมันจะลงถนนเลยนะเห็นขึ้นมาโอ้โหเอ็นมากนะเห็นเลยเนี่ยแต่ก็ลงไปไอ้ต้นไทรตัวนั้นมันรัดอยู่ เข้าไปไหนมันรัดอยู่
อ๋อ
แล้วมันก็มีไอ้ จอมปลวกอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ถ่ายภาพออกมาด้วยนะฉันไปกล่าวว่าเดี๋ยวผมได้เอาแสงออกมาก่อน ออกมาแล้วนี่ ขี่ไปขี่มาไม่
ผ่านเลย
ผ่านเลย
เราก็ต้องมาทางนี้
ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุหรืออาการอะไรต่างๆทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างแล้ว มันยังไม่ลงให้ ถ้ามันลงให้แล้วมันก็แล้วไปที่มันเอ็นอย่างเงี้ยเรานึกขึ้นได้ว่ามันต้องมี อะไรสักอย่างที่ค้ำจุนแล้วยังไม่ให้ลงต้องมีคนมาเอาออกจนได้มันก็ลงไปเลย อ้าวยังอยู่นี่หว่าเนี่ยเราที่ไหน ไม่จำได้ป่ะ
ผมต้องบอกโอ้ต้นตาลต้นนี้มันน่าจะล้มตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่ เอ
ทับสายไฟ
อไปแล้ว
ไม่ลง
ไม่ลง นี่แหละเหตุการณ์ของมันจะเกิดแบบนี้แหละไม่อยู่อ่ะ
เก่ามากนะต้นนั้น
เอามาแล้ว เห็นขี่ไปถึงเห็น ขี่เลยไปแล้วนะคิดขึ้นได้ว่ามันต้องมีลางสังหรณ์มีอะไรสักอย่างบ่งบอกก็เลยย้อนหลังกลับไปใหม่ ไอ้ชงไอ้เจือยชงเกไปหมดเลยแล้วก็เอาออกมา เสร็จแล้วถึงถ่ายภาพเลยถ่ายภาพแล้วมันมีโพรง แล้วมีใจกลางแต่ว่ามันจะสูงลอยบนหน่อย ถ้าสูงแล้วเดี๋ยวจะภาพมันจะไม่สวย ก็เลยให้ช่างเขียนภาพนั้นมา ก็จะเขียนภาพไว้ให้คนมาค้นหากัน ไม่ใช่ว่าไปกราบไหว้หลวงปู่กันอะไรกันนะ แต่ที่ว่าหัดว่าจะทำให้เนี่ยทำภาพเนี่ย ค่อยๆทำไปเลยช่างวาดไปเลยมันเป็นช่างฝีมือ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอย่างเงี้ยไปวัดใดก็พระเวสสันดรภาพพระเวสสันดรภาพพุทธประวัติ ก็ไม่อยู่แค่เนี้ย บวชหาปฏิบัติธรรมอ่ะ มันจะถ้ามันเกิดมีแบบนี้ขึ้นมา อะไรกันแน่วะเนี่ย มันเริ่มความสนใจกันแล้วมันเริ่มจะดึงใจมันมา มันยังดีสักกว่านะ ก็เลยทำลงไปดีกว่า ทำไว้ อย่างนั้นเราก็ไม่มีปัญญาแล้ว นะว่าไงต่อโบสถ์ศาลาเจดีย์วิหาร ในดายานบอกแก้ไม่ได้ เป็นม้างกายเราเรียนม้างกาย ม้างกายก็คือม้างล้างจิตก็คือใจอยากจะละเอียดออกจากกัน จึงจะช่วยได้ส่วน เดี๋ยวพอเธอม้างออกมาแล้วเธอทำอภิญญาได้เธอก็จะเห็นนั้นเลยแล้วเธอแล้วก็ทำถูกเลยไม่ต้องไปถามใครเลย ง่ายนิดเดียว ไม่ยากอะไร เขาเรียกว่าวิชาม้างกาย เรียนม้างกายเรียนม้างกายแบบที่หลวงพ่อพาสอนนี่ จะมีเวลามาเหรอใช้เวลาเดือนกว่า แต่ฉันก็ตรวจลงไปว่าจะว่าผิดไหมก็ว่าผิดจะว่าถูกไหมก็ถูก เพราะว่าเราทำมาหากินอยู่ใช่ไหมล่ะอาชีพเราที่เราต้องไปทำเดินหน้าไปช่วยเขามีจิตบาทหนึ่งบาทใจ
ใช่
นะในทางโลกเขาก็ทำมันอยู่นะครับ แต่ถามว่าทางธรรมมันผิดไหมทางธรรมก็คือมันผิดเต็มตัวเลยครับมันไม่มีทางเลือกแล้ว ถึงมันจะเจตนาบ่ส่วนหนึ่งส่วนใดที่เราจะช่วยเขาเนี่ยเราก็ช่วยอยู่แต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่มันยังมันลบล้างไม่ได้มันเป็นทั้งชีวิตอ่ะ ฉะนั้นแต่ก็แล้วว่าเขามีปัจจัยที่จะไปทำบุญเพื่อจะหักล้าง หรือว่าจะแก้ไขยังไงสังฆทานหรืออะไรอะไร มันอยู่ในจิตท่าน แล้วก็ในจิตก็คือต้องไปล้างจิตออกว่าเขาเรียกว่าม้างวิชาม้างกายล้างออก
ล้างจิตใครคะ
จิตเราเลยครับ
ตัวเรา
มันจิตคนอื่นไม่ได้ครับล้างจิตของเราก่อนที่ภาพที่เห็นต่างๆแล้วมันจะล้างออกได้
คนที่ทำ เราต้อง
อืม
มันเหมือนกับ
หลวงพ่อมีฝึกนะโมมีฝึกกรรมฐานฝึก
มันจิตถึงโยมบอกว่าไม่สนไม่รู้เรื่องไม่ละทั้งหมดปฏิเสธได้แต่จิตเราจะเคยเห็นอยู่
ที่นี่
เดี๋ยวมันกอกลับมาหมดเลย
อย่างนั้นถ้าเราไปนั่งวิปัสสนาเฉย
มันไม่สามารถจะล้างได้ขั้นเนี่ยเขาเรียกว่า ม้างกายวิชาม้างกายก็ ดึงกายหยาบก็ละเอียดออกมากันมาล้าง พอล้างเสร็จแล้วก็ยังไม่หมดแล้วใช่ไหมเบาบนทิศแล้วทีนี้เราก็เอายานของเราส่องไปดูที่ว่าเราจะแก้ไงเดี๋ยวมันจะบอกมันในยานเลยแล้วเราก็ทำถูกเลย
ๆพระอาจารย์ รู้สึกเป็นคนซึ่งนั่งวิปัสสนานะ เชื่อไหมว่า หลักการเดียวกันกับการที่เรา concentrate ใจเราเนี่ยอยู่กับโคเช่บ้างอะไรบ้างรูปวาดบ้างอะไรบ้างได้เป็นสิบสิบชั่วโมง ไม่นั่นแต่พอไปนั่งวิปัสสนาเนี่ยไม่รู้อะไรจุกจุกจิกจิกจักจักไปหมด
มา อ๋อ เดี๋ยวครับมาแก้ให้ เราเรียนไม่มีครูที่เราเรียนมามันไม่มีครู
เคยไปค่ะ ตรงที่
แล้วก็เขาที่ไปค้นพบอย่างนี้ได้ไงท่าน เขาเขียนภาพมาค้นพบไง เมื่อเขามีครูแล้วลองมาเรียนอะไรที่เขามีครูที่เป็นไงว่าอยากจะรู้จัง คนละหมัดกัน แต่คนละหมัดก็อาตมา
ทหารรักษาพระองค์ยังมาเลยนะ ยอมรับเลยนะ แต่เขาได้
อันนี้พระอาจารย์เนี่ย ภาพจำลองค้นหาคุณธรรม
ครับ
คุณธรรมในเส้นของพระอาจารย์เนี่ยก็หมายถึงว่า ยังไง
ก็คุณธรรมก็คือตัวเป็นตัวที่บอกชี้ทางให้เราไปสู่มรรคสู่ผลนะ ถ้าใครมันบอกได้เป็นมรรคเป็นผลนะตำราบอกได้มันชี้ไปตำราแต่หาไม่เจอหาคนบอกไม่เจอหาอาจารย์ไม่เจอ <coughs> จึงมาค้นเนี่ยมันมีอยู่สององค์ที่ฉันเจอที่คนพบเนี่ย ไอ้หลวงปู่สวงอ่ะ ที่ศรีสะเกษอ่ะกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยมันเหมือนกัน แต่ก็แล้วนะเป็นแบบแปลนมา หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยมันก็ต้องไปหาไอ้แสงนี้กันนะ แต่เขาก็ไม่บอกไปไฟป่าทำไมแล้วเอาช้างไปเลี้ยงกันไปต่อนกเขาก็ไม่บอกกับเรา แต่เราก็ได้ตำราไว้ก็เฝ้าบำเพ็ญเพียรอยู่ซะ เห็นแสงด้วยตาเปล่าด้วยสองตาเนี่ยอย่างเงี้ยมันลอยขึ้นมายอดไม้เนี่ย ใช้เวลาค้นถึง27 ปี กว่าจะแปลแสงเจอก็ไม่รู้แสงอะไรหรอก ใช้เวลาบำเพ็ญอยู่เนี่ยบางศึกษาเฝ้า สงสัยในจิตในใจอยู่อะมันติดอยู่ในจิตนะ27 ปี แล้วได้ตำราหลวงพ่อเงินมาแล้วก็มานั่งทำอีก10 กว่าปี กว่ามันจะขึ้นมาเป็นแสงตรงนี้ไม่ได้แล้วก็บำเพ็ญอย่างขนาดหนักมาเนี่ยก็ถึงจะมาเขียนตำราไว้เนี่ย ให้คนเขาได้มาเรียนกันมันมีภาพมาดูภาพยัง
ค่ะ
พวกเราดูภาพยัง
เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะ
นะครับ อันนี้กำลังขั้นสูงขั้นจากเลยอภิญญา พอเรียนม้างกายเรียนกสิณพออภิญญาแล้วตอนนี้ถึงขั้นนี้แหละจะสอนขั้นนี้แหละ หาแสงมา พอแสงนี่พอได้แสงมาแล้วไอ้แสงเนี่ยมันจะบอกเราว่าเราจะเดินทางไหนแล้วจะไปทำบุญอะไรมันจะถูก ไม่ใช่มีเงินไปทำถูกนะไม่ถูกครับท่าน อย่างโยมทำได้
แม่อยู่กับหลวงพ่อไม่ได้เสียตังค์ไม่อะไรเลยแม่
พอมีบุญตรงไหนโยมก็ไปทำสร้างก็ไปทำแต่อย่างฉันไม่ได้เป็นผู้นำคนนะต้องมันมาจากในญาณของฉันก่อนพอมาในญาณเราส่องในญาณดูแล้วว่าญาณเนี่ยเราควรจะทำอะไรเขาสั่งอะไรมาเราถึงจะเดินทางถูกไปสู่เส้นทางมรรคผลเพื่อความสำเร็จมันไม่มีใครบอกได้แล้ว มันไม่มีแล้วมีอาจารย์ไหนก็บอกไม่ได้เพียงแต่ว่า เมื่อเขาค้นไม่เจอแล้วเราก็บอกทางเขาต่อมาแล้วเราก็บำเพ็ญตามไปแล้วมันก็จะไปเจอแล้วก็อธิษฐานตามกันไป อันนี้อาตมามาถึงนี่แล้วเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าอาตมาทำมานานแล้วนะอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่ทำมาแค่นี้แต่ว่า พอดีช่วงเนี้ยมันภาพมันเราเวลาเราได้มาเนี่ยได้เป็นดวงมาเนี่ยเราถ่ายเลย ถ่ายทำเลยเรียกมาเลยเรียกดวงนี้ชื่ออะไรดวงนี้ชื่ออะไรดวงนี้ชื่ออะไรเอามาครอบหัวเราเนี่ยให้กล้องไปถ่ายให้เพราะกล้องมันความถี่คล้ายๆกัน
อืม อืม
เพราะฉันจบช่างอิเล็กทรอนิกส์มาจะรู้ว่า
อันนี้คือสิ่งที่พระอาจารย์ได้เห็นกับตัวเอง
ก็ตัวเองนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าใครเข้าไปบอก
แล้วพระอาจารย์ ถ่ายได้ติดด้วย
เรียกมาเลย
เรียกเรื่อง
ภาพมันเป็นระบั้มมันเรียกมาเลย กลางคืนเนี่ยมาเดี๋ยวมันมืดฉันเรียกมันก็ได้
อ๋อ อ๋อ
เมื่อวานเนี่ยไปเรียกทะเลาะกันตั้งแต่ผัวกับเมียเกิดทะเลาะกันตั้งให้
เหมือนพ ระจะจบแล้วแม่พระจะจบท่านเรียกครอบให้หมดเรียก
พอดีเรียกแสงอะแสงดวงเนี้ยขึ้นมา ครอบตัวเรา
อ่าฮะ
นี่โยมเห็นก็อยากได้ ก็เลยพอครอบเสร็จก็เลยบอกว่าโยมอยากจะถามอะไรไหม ไม่ถามได้แสงมันรู้นะ เอ้าโอ้โหดีใจแล้วสองคนผัวเมียขึงขังกันเลยฉันบอกแต่อย่ามันจะผิดถูกอย่าว่าฉันนะฉันทายได้ ผัวลำเอียง เอาเงินไปให้ลูกเลี้ยง
อาจารย์จะใส่ไฟ
โอ้โห2 วันเนี่ย3 วันจะทะเลาะกันซะไม่มีบ้านเมืองแตกหมดเลย อ้าวไม่งั้นแหละอาจารย์ฉันก็ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้จักบ้านเขาอ่ะแล้วก็ไปไอ้แสงคนนี้มันมาพอดีก็เลยบอกว่าโยมโยมมานี่แสงนี่ครอบเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะถามให้ ถามปัญหาของโยมให้ โหสองคนผัวเมียก็ดีใจแล้วเอาก็มาเก็บอะไรก็ทำให้อย่างดีดีใจทำบุญทำทานนะ แต่ว่าถ้าฉันบอกตรงนะแกรับได้ไหมล่ะ
เอาคนมาพัด
ได้โอ้โหแกรับ
วีให้ปูหน่อย
เอาผัวลำเอียง
ฮะ
พัดอยู่ใส่ตรงไหนมาวีให้ปูหน่อย
ก็
เพื่อเราไปแล้วบอก
ฉันซื้อไม้มาเป็นแสนบาทอะ
อืม
ให้เมีย2,000 บาทแต่ฉันก็ไม่รู้นะ แต่ว่าให้ลูกไปตีไก่เริ่มหาคุณธรรมกัน ทีนี้คุณธรรมก็มันเป็นยังไงวะรูปร่างเป็นไงวะแล้วมันยังไงตรงไหนที่ไหนเราก็จำลองภาพให้เขาก่อนแล้วก็ชี้ให้เขาฟัง แต่พอมียานอยู่ตัวสื่อได้นะยานเนี่ยคุยได้คุยดวงนี้ก็ได้คุยดวงนี้ก็ได้อยู่ตำแหน่งไหนไปหาจะได้ อย่างนี้เรามีเป้าหมายแล้วมีจุดหมายมีธงชัยให้หาแล้วเราแต่ก่อนเราก็ปล่อยไปสเปซสตาร์เดี๋ยวนี้เรายิงตรงแล้วเราไม่มัวอ้อมเอิมแล้วแก่แล้วก็รีบยิงตรงยิงตรงก็ได้นะตรงไหนยิงซะ ขนาดนี่ ทางไปบ้านเขาอะต้นตาลอื่นอะอุทัยธานีอะจะโค่นซับพางใช่ไหม หัวคนก็ผ่านไปผ่านมาฉันผ่านไปแล้ว ผิดปกติแล้วต้นตาลเนี่ยรถเลี้ยว กลับไปแสงนั่นนู่นนู่นนู่นทำภาพไปดูนั่น บางคนมาทักข้าวไปเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยงต่อ ที่ แค่นั้นนะพอ อธิษฐานนั่นเอง คือฉันจะไปดูงานสองคนรออยู่เป็นแถวเลยเพิ่งมา รีบไปดู แต่เขาวาดอย่างใจ เห็นคนมาวาดมาหลายคนเลย ไปเห็นประทับใจเขาเขียนที่โบสถ์นะตามเขาเลย เห็นคนเขียนมาหลายคนเลยมันเลอะเทอะ นี่ไม่เลอะเทอะมันเป็นตามนี้ เป็นมหา
มีแสงพระอาทิตย์สาดลงไปสว่าง
เขา จะเป็นเจ้าคณะอำเภอแกไม่เอาเลยจะลาศึกเลย จะให้เป็นเจ้าคณะอำเภอแกไม่เอาลาศึก
อาจารย์รับไว้
สา ธุ ยาเส เท ทานัง วาพังโส เท ภะขยัง สุขังพลังสิริอายุจาวันนา จะพอคังวัดเท จายา สว สตวะ สา จา ยุ จะเท ว เส วะ วะ ต เต
สา
สาธุสาธุอนุโมทนาจ้าไป ขอตัวก่อน ขอตัวไป